ก็ส่งน้ำมวยได้เลยเอาทำได้ทำลูก3 ยกเท่านั้นเองไม่ต้องมาหยอกแกะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรได้ไอ้ได้ไปเลย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับใช้เวลาตรงนี้ให้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง โดยเฉพาะวันที่ 7กันยายน พอมวยแฟนมวยขาจรขาประจำครับ ไปชมรายการศึกต้นกล้าโบสถ์เพชรนาคาการกุศล เวทีชั่วคราวโรงเรียนหนองโป่ง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม รายการวันนั้นคู่มวย 45 คู่ ไปดู เหนือเมฆเดิมพันกับน้องมอส แล้วก็มีเพชรแสนแสบสอชโยชิงแชมป์กับไก่คำสอพินิจมนตรี ใบเตย สิทธิ์หลวงสมพงษ์ชิงแชมป์กับเนวินะแก่นนรสิงห์มวยไทย แล้วก็มวยดีๆประกอบรายการอีกครับท่านครับยอดมุทิปราบคิดบางรักต่อยลูกต้นสิทธิ์ทอง สุดยอดครับบรรดาแฟนมวยวันที่ 7 มวยเริ่มชก 18 นาฬิกาครับที่เวทีชั่วคราวโรงเรียนหนองโป่งอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่เองกรรมการชุดเพชรสมเด็จ หมดยกที่หนึ่งครับ มุมแดงลูกหลานจากกระตังศิลามหาสารคามน้ำเงินจากพลทองทำได้ทำได้ลูกต่อยได้ต่อยเลย เอายังไง ไอ้ได้ไหม หมดยกที่สองครับ หมดยกสุดท้ายครับ
เก่ง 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 เก่งแล้ว เก่งแล้ว